ป้าเล็กสายสี่ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าคนใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ป้าเล็กสายสี่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ตักได้ไม่อั้น
อ้าวทำอะไรอยู่
อุ้ย เจ้าเฮ็ดหยังล่ะอ้าย เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ โอ้โห พี่ทำอะไร
Wow.
ครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไป ลองชิมรสชาติข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะครับ ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ป้าเล็กนะครับผมอิ่มละ40 บาทนะครับผม แล้วก็ บริการตัวเอง นะครับร้านนี้เน้น บริการตัวเอง นะครับผม ว่ารสชาติมันจะเป็นอะไรยังไงมันจะอร่อยไหมมันจะคุ้มกับ40 บาทไหมแต่ถามว่าปริมาณเนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่า ตักจานแรกนะครับ ไม่อิ่มเบิ้ลได้เลยนะครับ40 บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พิเศษ มานะก็คือ มีต้มเลือดหมูให้ฟรีนะครับแล้วก็ตบท้ายตบตูดด้วยขนมหวานนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับกับ ยุคสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมก็ เอาใจ มนุษย์เงินเดือนนะครับผมอย่างผมนั่นเองนะครับ ไปกันเลยครับท่านผู้ชม
ครับผมเราก็ได้เดินทางมาถึง แล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมีพูดคุยกับ ป้าเล็กข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ นะครับผมแล้วก็จะมาชิมรสชาตินะครับว่าอิ่มละ40 บาทนี่มันจะอร่อยแค่ไหน ไปดูกันครับท่านผู้ชม ร้านนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆ นะครับผม ก็กับข้าวเมนูมีหลายอย่างให้เลือกนะครับผม ที่นี่นะครับร้านบุฟเฟ่ข้าวแกงป้าเล็ก นะครับผมอิ่มละ40 บาท นะครับเน้นบริการตัวเองนะครับมี ต้มเลือดหมูให้ฟรีนะครับผม แล้วก็มีขนมหวานตบท้ายด้วยนะครับ ร้านบุฟเฟ่ข้าวแกงป้าเล็ก นะครับผมตั้งอยู่บริเวณสาย4นะครับ พุทธมณฑลสาย4นะครับก่อนจะถึงสวนพุทธมณฑล100 เมตรนะครับผม ถ้าหากเรามาจาก เส้นสมุทรสาคร นะครับผมก็จะอยู่ซ้ายมือก่อนจะถึงสวนพุทธมณฑลนั่นเองนะครับ เมนูก็มีหลากหลายให้เลือกหลายอย่างนะครับอยากจะ ทานอะไรอยากจะตักอะไร กินให้อิ่มนะครับ ไม่อิ่มเพิ่มเติมได้เลย นะครับผมแล้วก็ มีต้มเลือดหมู มีขนมหวานตบท้ายให้ด้วยนะครับผม ก็ ถือว่าสุดยอดนะครับผมสำหรับ ร้าน พนักงานประจำ Messenger พนักงานขับรถส่งของแท็กซี่นะครับผม
ก็ทุกๆสายอาชีพครับ
ป้าเล็กสายสี่ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าคนใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ป้าเล็กสายสี่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ตักได้ไม่อั้น คนหนึงเบิ้ลได้เลยนะคะ ใครไม่อิ่มเบิ้ลได้ค่ะ ไม่คิดเพิ่ม มีต้มเลือดหมูฟรีค่ะ มีขนมหวานฟรี ต้มเลือดหมูฟรีต้มเลือดหมูก็ฟรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะป้าเล็กรออยู่ อยากขายอยากทำให้กินนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ
อิ่มละ40 บาท นะครับท่านผู้ชม
สุดยอดมากครับท่านผู้ชมกับ ยุคสมัยนี้นะครับผมไม่น่าเชื่อว่า ยังมีอยู่ ไม่น่าเชื่อว่า ยังมีร้านแบบนี้อยู่ นะครับผมใคร ท่านผู้ชมท่านไหนผ่านไปผ่านมานะครับผมก็แวะ ได้นะครับผมร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ป้าเล็ก อยู่พุทธมณฑลสาย4ตัดใหม่นั่นเอง นะครับ
แกงบุฟเฟ่ต์ป้าเล็กสายสี่
อิ่มละ40 บาทนะครับท่านผู้ชม
ลูกค้า เยอะมาก นะครับผม ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับผมป้าเล็กใจดีมากๆเลย นะครับผม ก็ ร้านเปิด จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น นะครับผม ก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ด้วยนะครับผม คลิปหน้า สารพัด Channel จะพาไปกินของถูกแล้วอร่อยที่ไหนและจะเป็นเมนูอะไร ก็คอยติดตามรับชมกันต่อไป นะครับ
เฮ็ดข้าวแกงเนี่ย
ค่ะ
เฮ็ดมาจักปีแล้ว
7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีแล้วโอ้กำไรลูกค้าก็หลายแล้ว
ค่ะ หลายแล้วค่ะ
พออยู่ได้บ่
พ่ออยู่ใดค่ะ
ถ้าเกิดผมมาจ่าย40 บาทกิน3 จานนี่เจ้าสิยอมบ่
ยอมค่ะ <laughs> อยากให้กินค่ะ บุฟเฟ่ต์ป้าเล็กสายสี่ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าคนใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ป้าเล็กสายสี่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ ตักได้ไม่อั้น คนหนึงเบิ้ลได้เลยนะคะ ใครไม่อิ่มเบิ้ลได้ค่ะ ไม่คิดเพิ่ม มีต้มเลือดหมูฟรีค่ะ มีขนมหวานฟรี ต้มเลือดหมูฟรีอะไรต้มเลือดหมูก็ฟรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะป้าเล็กรออยู่ ป้าเล็กสายสี่ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าคนใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ป้าเล็กสายสี่
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับข้าวแกงอิ่มละ 40 บาทนะครับผม ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ป้าเล็กนะครับผมอยู่พุทธมณฑลสาย4ก็ ท่านผู้ชมท่านไหนผ่านไปผ่านมา ก็แวะมาชิมแวะมาอุดหนุนป้าแกได้เลย นะครับผม อร่อย นะครับผม ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ